เอ้าให้บึงก็โดนเหรอ เอ้า โดนพร้อมกันเลยครับ กะปอมAเหมือนกัน เออ ไม่ใหญ่นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ ครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรีบ แป๊บนึงนะครับขอใช้ gripper นะครับ เอา เล็กน้อย เออ เนี่ย ปลาชะโดนะครับ ไซส์ไม่ ไม่โตนะครับผม ใช้ประมาณสองโลนะครับตัวนี้ กัดกระปอมเอนะครับ ทีแรกนะครับผมตีอยู่ฝั่งเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย พอพุ่งกัดลูกปลาเนี่ยผมตีใส่ไปแค่สองไม้เองถ้าจำไม่ผิดนะครับ กัดเลย โอเค กระปอม A นะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำใบนัดเป็นหนึ่งนะครับผม ปลาชะโดนะครับผมใช้ประมาณสองโลครับ สุดยอดครับ กระปอมเอ โดนชะโดอีกแล้วครับ โอ้ ใช่ไซส์เท่าเดิมเลยครับตรงนั้นตรงที่ผมได้ตรงนู้นไปนะครับ ไซส์เดียวกันเลย ประมาณสองโลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอใช้ gripper ผมนึกว่าไปช่อนสายวิ่งปู๊ดเลยกัด โอ้ยเดี๋ยวหลุดออกจากปากพอดี เดี๋ยวครับผม แป๊บนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ใช้ประมาณสองโลนะครับผม กัดเป็นโอ้ นี่ครับ กระปอม A นะครับของชอบเลยครับชะโด นะครับสภาพหมายก็คือเป็นคลองนะครับแล้วก็มีช่องแค่นะครับแล้วก็มีลากผ่านหญ้าครับไม่ต้องลากเร็วลากช้าๆครับ ได้ผลครับผม กระปอม A นะครับเหยื่อจากค่ายซ้ำใบหน้าเป็นหนึ่งนะครับของชอบชะโดเลย ตัวที่สองครับผม ตัวแรกอาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับ โอ เคครับผมฝากผลงานด้วยครับ กระปอม A เหยื่อจากค่ายจ้ำใบหน้าเป็นหนึ่งนะครับผม สายที่ใช้นะครับตองหนึ่งสติ๊กกี้นะครับฝากไว้ด้วย เหนียวนุ่มลื่นตีไกล แน่นอนครับเอ้าให้มึงก็โดนเหรอ เอ้า โดนพร้อมกันเลยครับ กระปอมเอเหมือนกัน เออโอเคครับผม สุดยอดครับกระปอมเอ